หยินและหยางคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเหมือนกับโลกคนเป็นและโลกคนตายการสื่อสารระหว่างสองโลกถือว่าเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติใครที่ไปยุ่งกับโลกคนตายระวังจะออกมาไม่ได้สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Hospital โรงพยาบาลอาถรรพ์หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่มีคนสูญหายหรือมาฆ่าตัวตายหลังจากที่โรงพยาบาลนี้ปิดไปแล้วอาถรรพ์โรงพยาบาลนี้เป็นที่เลื่องลือจนมีคนมาทำรายการล่าท้าผีแต่เมื่อเข้ามายังที่แห่งนี้แค่แป๊บเดียวก็เจอกับของดีจนต้องรีบวิ่งหนีไปและณที่แห่งนี้สองพ่อลูกก็ได้มาทำงานคนพ่อเป็นหมอผีอหลงผู้เป็นลูกชายมาเป็นผู้ช่วยอหลงไม่อยากทำงานนี้แต่พ่อก็กำชับว่าตระกูลเราเป็นหมอผีกันทั้งตระกูลเมื่อไหร่แกจะได้เรียนรู้บ้างและทั้งสองมาที่แห่งนี้เพื่อพาลูกทัวร์ไปทัวร์ยมโลกซึ่งไม่นานลูกค้าทั้งสองที่นัดหมายเอาไว้ก็ได้มาถึงคนแรกนามว่าเซียวหลิงเธอมาที่นี่เพราะอยากติดต่อกับวิญญาณของสามีอีกคนนามว่าเมียวลูเธอก็อยากติดต่อกับวิญญาณพี่สาวเลยจ่ายเงินให้กับหมอผีผู้นี้เมื่อมาถึงที่นัดหมายไม่รอช้าหมอผีรีบท่องคาถาและแจกยันให้กับทั้งคู่การจะติดต่อกับโลกวิญญาณได้ทั้งสองต้องซึมซับพลังหยางเข้าสู่ร่างกายให้มากที่สุดซึ่งวิธีการรับพลังหยางคือการเข้าใกล้โลกวิญญาณนานทำให้ทั้งสองต้องไปนอนอยู่ในโลงเก็บศพแต่ทว่าเมื่อเข้าไปได้ไม่นานวิญญาณก็รีบเข้ามาใกล้เสียงดังตึกตักอยู่ในโลงหมอผีเห็นท่าไม่ดีเลยรีบนำทั้งสองออกมาเพราะว่าหมอผีรับรู้ว่าที่นี่มีเจ้าถิ่นที่อาฆาตแค้นและไม่ควรจะลองดีด้วยเลยจะล้มเลิกภารกิจแต่ทว่าลูกทัวร์ทั้งสองกลับไม่พอใจจ่ายตังไปแล้วยังไงก็จะติดต่อคนรักในโลกวิญญาณให้ได้อาหงเลยแจกน้ำมนต์ให้กับทั้งสองเพื่อใช้ป้องกันตัวเพราะว่าทั้งสองอยู่ในโรงเก็บศพนานตอนนี้พลังอย่างเพิ่มพูนไม่ต่างอะไรกับคนตายถือมันเอาไว้อาจจะเป็นประโยชน์และอาหงก็ได้ยื่นหูฟังให้กับทั้งสองเพื่อให้ทั้งสองรับฟังเสียงจากโลกวิญญาณผ่านเครื่องมือนี้แต่ทว่าเมื่อฟังไปก็ไม่มีเสียงอะไรเมลลูเลยคิดว่าสองพ่อลูกนี้หลอกลวงและจะเรียกตังคืนแต่ทว่าจู่ๆหูฟังก็เปล่งเสียงดังออกมาทีแรกก็คิดว่าเป็นเสียงที่ถูกบันทึกเอาไว้แต่ทว่าเมื่อฟังดีๆมิวหลิงจ่อไมค์ไปที่ผนังเธอได้ยินเสียงบางอย่างกำลังคลืบคลานอยู่หลังผนังนี่และเมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอก็จำได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่สามีเธอตายจากการผ่าตัดหมอผีเอ่ยถามเพื่อความมั่นใจว่าใช่ใช่ไหมเธอก็ยืนยันว่าห้องนี้ไม่ผิดแน่ และพิธีติดต่อกับสามีของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้นเธอได้สวมใส่เสื้อคนป่วยที่วางอยู่บนเตียงหมอผีได้เจาะเลือดของเธอเพื่อทำพิธีบทสวดเริ่มต้นได้ไม่นานจู่ๆไฟในห้องผ่าตัดก็เริ่มกระพริบและมิวหลิงก็เข้าสู่โลกแห่งวิญญาณเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงผ่าตัดและจะเดินไปหาสามีแต่สิ่งที่เธอประสบพบเจอมันเลวร้ายมากกว่านั้นเจ้าถิ่นออกมาหลอกหลอนเธอโชคยังดีที่อาหงใช้น้ำมนต์เรียกเธอกลับสู่โลกมนุษย์ทันมิฉะนั้นมันอาจจะแย่กว่านี้แต่ทว่าเธอกลับไม่กลัวเธออยากเจอสามีมากถึงขั้นขอร้องอ้อนวอนให้เธอได้กลับไปอีกครั้งเธอได้เล่าเรื่องวันที่เธอได้จากกับสามีคือวันที่สามีมาผ่าตัดที่นี่เธอมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกสามีมันสำคัญมากเธออยากจะบอกตั้งแต่ก่อนผ่าตัดแต่เธอคิดว่าบอกหลังผ่าตัดจะดีกว่าสุดท้ายเธอก็ไม่มีโอกาสที่จะบอกเรื่องนั้นให้กับสามีฟังและเธอมาในค่ำคืนนี้เพื่ออยากจะบอกสิ่งนั้นเธอโทษความผิดที่สามีเธอตายนั่นก็เพราะโรงพยาบาลนี้ไม่ดีหมอก็ทำงานพลาดพยาบาลก็ห่วยแตกประโยคเหล่านั้นไปจี้ใจดำมิวลูเข้าเพราะว่าพี่สาวของมิวลูเป็นพยาบาลทำงานอยู่ที่นี่เธอเลยวิ่งไปสงบสติอีกห้องหมอผีก็ถามว่าเธอเป็นอะไรมิวลูก็บอกว่าไม่อยากฟังคำด่าเหล่านั้นเพราะว่าพี่สาวญาติคนเดียวของเธอก็เคยทำงานอยู่ที่นี่แต่ทว่ารักษาผู้ป่วยไม่ได้และตายหลังจากการรักษาสังคมด่าทอพยาบาลแห่งนี้และพี่สาวของเธอที่ทำงานไม่ดีจนพี่สาวของเธอรับแรงกดดันไม่ไหวก่อนจะตายพี่สาวได้โทรมาบอกลาเธอและตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายเซียวหลิงและมิวหลูเริ่มมีปากเสียงกันเพราะว่าเธอไปด่าพี่สาวฉันก่อนแต่ทว่าระหว่างนั้นมิวหลูกลับถูกบางสิ่งลากไปที่ผนังโชคยังดีที่มีหมอผีมาช่วยชีวิตทันมิฉะนั้นเธอคงตกตึกไปแล้วแต่ทว่าการช่วยเหลือนั้นก็ทำให้หมอผีกระอักกระอ่วนอยู่เหมือนกันท้ายที่สุดหมอผีได้เสนอน้ำยาให้กับเธอถ้าใช้น้ำในขวดนี้ก็จะทำให้เห็นผีหมอผีเลยหยอดยาไปที่ตาของเธอเมื่อมิวลูได้สัมผัสยานั้นภาพนิมิตเห็นพี่สาวของเธอก็ได้บังเกิดพี่สาวได้โทรบอกลาเธอพร้อมน้ำตาแต่ทว่านิมิตนั้นก็อยู่ได้ไม่นานมิวลูอยากใช้มันอีกแต่ทว่าหมอผีก็ไม่อนุญาตเนื่องจากการใช้น้ำยานี้มากเกินไปมันจะเป็นอันตรายต่อตัวเธอมิวลูไม่สนใจคิดจะแย่งยานั้นจากหมอผีการฉุดรั้งดึงแย่งยาท้ายที่สุดขวดยาก็ตกลงพื้นแตกไหลนองและน้ำยานั้นก็มีฤทธิ์ที่จะเรียกโลกวิญญาณเข้ามาใกล้พวกเขามิวลูได้ยินเสียงของพี่สาวมาจากโลกวิญญาณเธอเลยวิ่งตามเสียงนั้นไปหมอผีจะคิดไปห้ามปรามเธอแต่ก็เจอเข้ากับลมกรรโชกที่สาดซัดใส่พวกเขานั่นก็เพราะว่าเจ้าน้ำยาได้ไปปลุกเจ้าถิ่นผีที่มีฤทธิ์ที่สุดมาปรากฏอย่างเบื้องหน้าของพวกเขาทั้งสามวิญญาณผีสาวในชุดขาวมาพร้อมกับรถเข็นที่ลากจูงเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยมันค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้หมอผีรีบบอกทุกคนให้กลั้นหายใจแต่ทว่าก็สายไป เจ้าถิ่นได้เข้ามาสิงสู่ในร่างของหมอผีหมอผีเมื่อถูกสิงก็เริ่มทำร้ายลูกชายตัวเองอาหงเลยพาเซียวหลิงวิ่งหนีและไปซ่อนที่ใต้เตียงทำให้เจ้าผีร้ายหาเขาไม่เจอตัดภาพมาที่มิวลูเธอได้เจอกับวิญญาณของพี่สาวเธอร่ำไห้รำพึงรำพังนึกถึงพี่สาวบอกเล่าความรู้สึกที่เสียใจพี่สาวก็มาปลอบประโลมเธอด้วยการโอบกอดแววตาของวิญญาณพี่สาวเริ่มเปลี่ยนไปและกำมือของมิวลูจนแน่นและพามิวลูโดดตึกไปพร้อมกับเธอตัดภาพมาที่อาหงหลังจากรับรู้แล้วว่าปลอดภัยก็ได้คลืบคลานออกมาจากเตียงพร้อมกับเซียวหลิงทั้งคู่คิดตรีตรองว่าจะทำยังไงดีพ่อเป็นมะเร็งทำให้ร่างกายอ่อนแอทำให้ถูกสิงสู่ได้ง่ายอาหงต้องช่วยพ่อให้ได้ถึงเขาจะไม่เก่งกาจแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างและในย่ามของเขาก็ยังมีน้ำยาอย่างเอาไว้อยู่เขาลีหยดมันลงไปที่พื้นน้ำยานี่จะเป็นเข็มทิศนำทางพวกเขาเพื่อไปหากับวิญญาณเจ้าถิ่นในส่วนของหมอผีตอนนี้เขาฟื้นขึ้นมาบนโต๊ะผ่าตัดแล้วเจ้าวิญญาณชั่วร้ายก็ได้กรีดเนื้อของเขาอย่างช้าๆเขาได้แต่ร้องด้วยความทุกข์ทนทรมานเสียงร้องนั่นดังไปถึงหูของอาหงอาหงก็รีบมาตามหาพ่ออย่างรวดเร็วแต่ทว่าเมื่อขึ้นบันไดมาก็เจอกับผีเจ้าถิ่นนั่งรอคอยจะลงไปชั้นล่างก็มีเจ้าผีตุ๊กตามาดักเอาไว้การหลบหนีแทบจะเป็นไปไม่ได้อาหงเลยบอกให้เซียวหลิงกลั้นหายใจเพื่อทำการพรางตัวทั้งสองแทบจะไม่หายใจเมื่อได้เห็นผีอยู่เบื้องหน้าแต่เมื่อเจ้าผีร้ายจากไปเซียวหลิงทนกลั้นหายใจอีกต่อไปไม่ไหวทำให้ถูกผีร้ายจู่โจมอาหงเลยใช้น้ำมนต์ที่เหลืออยู่ในนิดทำการช่วยชีวิตเซียวหลิงทำให้รอดออกมาได้อาหงได้บอกกล่าวว่าเราต้องรีบไปช่วยพ่อมิฉะนั้นพ่อจะเป็นอันตรายได้ทั้งสองรีบดึงตรงขึ้นไปชั้นบนและก็ได้เจอกับกองทัพผีร้ายมากมายเรียงรายอยู่ตรงหน้าอาหงบอกให้เสี่ยวหลิงตั้งสติมันก็เป็นแค่ภาพลวงตาถ้าเราผ่านไปได้ก็จะไปเจอคุณพ่อฉันพอมีน้ำศพอยู่มันจะช่วยได้ในยามวิกฤตเธอเอานี่ไปและที่สำคัญผีมันจะจับความกลัวได้ถ้าเราไม่กลัวมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่อยๆเดินไปนะทั้งสองก้าวย่างผ่านผีร้ายมากมายด้วยความใจเย็นแต่ทว่าเซียวหลิงก็คิดที่จะไม่กลัวไม่ได้ทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์ทั้งสองหลุดเข้าไปในนิมิตโลกของเจ้าถิ่นผีร้ายยังมีชีวิตอยู่ภาพได้เล่าเรื่องราวผู้เป็นแม่ที่คอยดูแลลูกที่ป่วยณโรงพยาบาลแห่งนี้แต่สุดท้ายลูกชายของเธอก็ต้องตายลงไปอาหงกับเซียวหลิงได้เห็นเหตุการณ์นั้นอาหงย้ำเตือนว่าอย่าไปทำอะไรในโลกวิญญาณแต่ทว่าเซียวหลิงเมื่อเห็นผู้เป็นแม่ร่ำไห้จากการสูญเสียผู้เป็นที่รักเธอเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเพราะเธอก็เสียสามีเหมือนกันเมื่ออาหงไม่อยู่เธอก็ฉวยโอกาสพูดคุยกับวิญญาณตนนั้นปลอบและโลมเธอด้วยความเห็นใจ ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาหาคนรักเหมือนกันเราไม่อยากแยกจากกันประโยคที่ว่าไม่อยากแยกจากกันทำให้วิญญาณผีร้ายตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเธอได้หยิบแอลกอฮอล์ล้างแผลเพื่อคิดจะฆ่าตัวตายที่ฉันพูดไม่ได้หมายความว่าเธอต้องตายไม่แยกจากกันที่ฉันหมายถึงคือเราจะไม่ลืมกันแม้ว่าอีกฝ่ายจะตายไปแล้วแต่ผู้เป็นแม่กลับไม่สนใจและผลักเสี่ยวหลงเข้าไปในห้องน้ำก่อนจะขังเธอเอาไว้และโลกก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเสี่ยวหลงถูกขังอยู่ในห้องน้ำก็พยายามจะเคาะประตูออกมาพอรอบข้างมีเจ้าวิญญาณร้ายคอยหลอกหลอนเธออยู่แต่ทว่าเมื่อเธอออกมาได้ก็เจอกับเจ้าวิญญาณตุ๊กตาที่มาดักรอเธอเอาไว้เธอก็ทำได้แค่วิ่งหนีจนไปเจอกับอาหงเข้าในส่วนของผู้เป็นแม่ที่เสียใจจากการเสียลูกชายเธอเลยไปหาลูกชายณห้องดับจิตและใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลราดใส่ตัวเองและจุดไฟเผาตัวเองพร้อมกับลูกชายและนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกปิดลงเพราะเหตุเพลิงไหม้ที่เผาผลาญทุกอย่างและความโศกเศร้าที่วิญญาณตนนี้มีก่อนตายทำให้เธอกลายเป็นผีที่มีฤทธิ์เดชมากที่สุดตัดกลับมายังปัจจุบันอาหงและเสี่ยวหลงได้แยกกันสำรวจเพื่อไปหาหมอผีและเสี่ยวหลงก็ได้เจอเข้ากับห้องพักฟื้นของสามีตนตัดภาพมาที่อาหงสุดท้ายเขาได้เจอกับพ่อที่อยู่ในสภาพร่อแร่เขาคิดที่จะพาพ่อออกไปจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปแต่ทว่าเซียวหลิงกลับบอกว่าพาพ่อไปที่ห้องของสามีฉันก่อนฉันมีเรื่องนึงจะบอกสามีจริงๆให้พ่อนายไปทำพิธีแป๊บเดียวนะขอร้องละให้ฉันจ่ายเป็นสองเท่าก็ได้ในระหว่างที่ทั้งสองถกเถียงกันอยู่เจ้าถิ่นก็ได้มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าอาหงไม่รอช้ารีบใช้น้ำมนต์กับมันแต่ทว่ากลับไม่ได้ผลผู้เป็นพ่อก็ตะโกนว่าต้องใช้น้ำศพผีซึ่งน้ำศพที่ว่าอยู่ที่เสี่ยวหลงอาหงก็ไปจับตัวผีเพื่อให้เสี่ยวหลงสาดน้ำมันใส่มันแต่ทว่าทั้งสองกลับสู้กับผีตัวนี้ไม่ได้เลยอาหงที่ไร้แรงในการต่อสู้ถูกเจ้าวิญญาณร้ายควักหัวใจออกมาเสี่ยวหลิงพยายามจะช่วยอาหงแต่ก็ถูกเจ้าผีร้ายยกตัวลอยแล้วล่องในอากาศแต่เธอก็สามารถใช้น้ำยาผีสาดใส่มันเจ้าเจ้าวิญญาณร้ายหนีไปหัวใจของอาหงที่ถูกกระชากออกมาก็กลับไปอยู่ที่เดิมอาหงกล่าวขอบใจที่ช่วยเหลือแต่ทว่าเราคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เมื่อกี้ก็เกือบตายไปแล้วส่วนหมอผีผู้เป็นพ่อก็บอกกล่าวว่าฉันคงทำพิธีให้เธอไม่ได้เนื่องจากร่างกายตอนนี้ของฉันไม่พร้อมเซียวหลงก็จำใจยอมรับว่าเธอคงไม่ได้สิ่งที่เธอต้องการและกล่าวขอบคุณที่พาฉันมาถึงที่นี่ฉันขอตัวก่อนนะฉันจะไปหาสามีเซียวหลงได้ไปนอนบนเตียงผ่าตัดของสามีที่นี่เป็นที่สุดท้ายที่เธอได้เจอกับสามีและเธอก็คิดจะไปหาเขาเธอใช้มีดผ่าตัดในการกรีดข้อมือตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายฉันจะไปหาคุณแล้วนะเซียวหลงได้นอนแน่นิ่งไปเพื่อรอความตายแต่ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ วิญญาณของสามีก็ได้มาซับแผลของเธอท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้เจอกันเสี่ยวหลงได้บอกเรื่องสำคัญที่เธออยากบอกสามีมาโดยตลอดนั่นก็คือเธอท้องแล้วแต่หารู้ไหมว่าฉากโรแมนติกณที่ทั้งสองยืนอยู่กลับมีวิญญาณร้ายอีกตนกำลังเฝ้ามองตัดภาพมาที่อาหงอาหงพยายามจะแบกร่างผู้เป็นพ่อออกมาจากที่นั่นแต่ทว่าผู้เป็นพ่อรู้ดีว่าตนคงอยู่ต่อไปอีกไม่ไหวเลยบอกลูกชายว่าไปทำตามฝันของตนไม่อยากเป็นหมอผีก็แล้วไปเอาเงินนี่ไปซะและจงใช้ชีวิตตามใจที่เองปรารถนาถึงแม้พ่อจะสั่งเสียอาหงก็ยังหาโอกาสที่จะรอดไปได้และเขาก็ได้ยินเสียงคนดังมาจากด้านนอกเขาเลยคิดจะไปขอความช่วยเหลือแต่ทว่าร่างของเขากลับเดินผ่านตากล้องนั้นไปนานแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้ตายไปนานแล้วไม่ว่าจะเป็นหมอผีผู้เป็นพ่ออาหงซิวหลิงและมิวลูทั้งหมดคือวิญญาณที่ต้องสังเวยชีวิตณที่แห่งนี้เพียงแค่ทั้งสี่ยังไม่รู้ตัวว่าตนตายณที่แห่งนี้และตราบใดที่ทั้งสี่ยังมีห่วงพันธนาการจิตใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งหนังก็ยังคงวนเวียนต่อไปแบบนี้ชั่วกับชั่วกาลและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย